สร้างเสียงฮือฮาได้ทุกครั้งที่เปิดตัวผลงานเพลงใหม่เลยนะคะสำหรับนักแสดงตลกแถวหน้าของไทย เท่งเถิดเทิง ล่าสุดปล่อยเพลงอ๊อดแอด เพลงรักจังหวะสามช่าให้แฟนเพลงได้สนุกและเต้นตามกัน หลังจากปล่อยให้ฟังกันผ่าน YouTube ไม่ถึงเดือน ตอนนี้ยอดวิวเฉียด 2 ล้านครั้งแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาของกระแตเข้ากองแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยบุกถึงถิ่นแก๊งสามช่าเลยล่ะค่ะ เพราะว่าจะมาดูการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของผู้ชายคนนี้นะคะ ที่มีชื่อเพลงว่า ตั้งแต่ดังเนี่ยเริ่มไม่คุยกับพี่กับน้องแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหนสำหรับเพลงที่มีชื่อว่าอ๊อดแอดค่ะ
เพลงอ๊อดแอดได้แรงบันดาลใจมาจากทำนองเพลงไทยเดิมที่เราคุ้นหู มาปรับให้สนุกขึ้น บวกกับเนื้อร้องแบบกวนๆฮาๆตามสไตล์เท่งเถิดเทิงแล้ว ก็เลยทำให้เพลงนี้ลงตัวฮิตติดหูกันไปเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้เวลาของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอแล้ว งานนี้เท่งทำเซอร์ไพรส์ชวนภรรยาแท้ๆตัวจริงเสียงจริง ที่ชื่อว่ามาลา มาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอให้ค่ะ
คือเพลงนี้คือเป็นเพลงที่ฟังแล้วอบอุ่น เป็นเพลงจีบหญิงขั้นเทพ
ก็เลยต้องใช้คนอื่นไม่ได้แล้วล่ะ
ใช้หรือไม่ได้ต้องใช้เมียตัวเองนะฮะ คือเพื่อให้มาให้ดูแล้วมันเป็น MV ถือว่า อบอุ่นนะอ๊อดแอดนะครับ ถ้าเรามองว่า ประตูฝืดก็ได้นะ
จริงเหรอคะไม่ใช่เสียงเตียง
ได้หมดเลย อะไรก็เก่าเตียงประตูฝืดเปิดอ๊อดแอด
แล้วมัน
หน้าตัวหน้าต่าง
มันมาเข้าหัวตอนไหนอะพี่ที่บ้านประตูฝืดอะค่ะ
ขาเตียงไม่ดีครับ
ขาเตียงไม่ดี
เป็นเตียงไม้แต่ความจริงเพลงนี้เป็นเพลงไทยเดิมเราฟังมาตั้งแต่เด็กแล้ว จนทุกวันนี้ก็ต้องฟังกันอยู่เป็นเพลงก่อนเคารพธงชาติ เป็นเพลงไทยเดิมเพลงพม่าประเทศตัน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 โปรดเตรียมที่เวลาติ๊กตอกติ๊ก
อ๋อพี่ก็เลยได้แรงบันดาลใจมาแต่งเป็นเพลงนี้
ทีมงานจำลองฉากเป็นห้องนอนให้สองสามีภรรยานอนดิ้นไปดิ้นมา โดยเฉพาะภรรยาเนี่ยต้องรับบทสาวขี้เศร้า โดยมาลาก็ตีบทแตกมากๆค่ะ โดยเฉพาะจังหวะตบ ตี เตะสามีเทคเดียวผ่านเลยนะคะเนี่ย งานนี้มาลาบอกว่าก็มีแอบส่วนตัวบ้างละค่ะ เพราะอยากจะแก้เผ็ดเท่งที่ปกติอยู่บ้านชอบนอนกรนจนเธอไม่เป็นอันหลับอันนอนด้วยค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เห็นบอกเรื่องนี้เป็นปัญหาระดับชาติเลย คือถ้าพี่เท่งนอนกรนพี่มาลาต้องนอนพื้นเลยเหรอคะ
ไม่นอนเพื่อนก็ลงไปนอนข้างล่างเลยค่ะ ส่วนใหญ่พี่เด้งบอกว่าอ้าวแล้วทำไมมานอนข้างล่างอ่ะ ก็บอกว่าอ๋อก็เมื่อคืนนี้รู้ตัวไหมเราทำอะไรอยู่อ่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าไม่รู้ตัวแต่เป็นห่วงเมียนะ
ใช่เขาก็สงสารนะเขาบอกว่าเออพี่ก็ขอโทษแต่แบบบางคืนบางทีเขานอนแบบว่าดิ้นมาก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 เงี้ย แล้วเราก็แบบไปปลุกเขาแล้วแบบไม่ไหวแล้วนะเนี่ยหนูง่วงแล้วเนี่ยไม่ได้นอนเลยอ่ะ
เราให้โอกาสคุณสามีได้แก้ตัวกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจริงๆ แล้วเท่งเถิดเทิงเนี่ย นอนละเมอ นอนกรนเสียงดัง จนภรรยาต้องกระเจิดกระเจิงจริงหรือเปล่าค่ะ
มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ส่วนตั วแล้วเป็นคนนอนไม่กรนนะแต่ถ้าไปงานมาเพลียหนักๆเนี่ยเวลาเพลียหนักๆแล้วก็จะกรน
หนักจนเมียลงนอนชั้นหนึ่งเลย
ใช่ บางทีเรานอนอยู่
หนูรู้เรื่องบ้านพี่เยอะไหมหนูรู้
เหมือนก็สมาชิกในบ้านนั่นแหละ
ยังไงพี่เหนื่อยมากช่วงนี้
เหนื่อยเหนื่อยครับผมไหนจะหม่ำเท่งโหน่ง festival อีก ทัวร์30 จังหวัดแล้วไหนจะมาอัดรายการไหนจะมาเรื่องเพลงอีกไหนจะมาภาพยนตร์อีก
ก่อนที่จะรู้เรื่องครอบครัวเขามากไปกว่านี้ กระแตว่าเรารีบหมดเวลาดีกว่านะคะ ติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงอ๊อดแอดพร้อมท่าเต้นเลื่อยไม้ของเท่งเถิดเทิงก็ได้ พฤษภาคมนี้ค่ะ ชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel TalkwithKate นะคะ